โดยปกติข้อมูลทางวิชาการเราพบว่าคนที่มักจะมีการฆ่าตัวตายเนี่ยจะมีสัญญาณบ่งบอกมาก่อน เช่น มีการเปลือยคนใกล้ชิดว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่คับแค้นใจเบื่อหน่ายอยากจะจบชีวิตอยากจะฆ่าตัวตายแล้วมีการสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่
ครับ
แต่ก็ตามในกรณีของผู้กำกับโจ้เคสของน้องเขาเนี่ย
อืม
ติดมาประมาณ3ปี6เดือนแล้ว
ครับ
เช่นหมายความว่าเขาปรับตัวได้แล้วแต่ถ้าเกิดกรณีช่วงแรกที่เพิ่งเข้าไปใหม่เนี่ยต้องไปสูญเสียอิสรภาพแล้วต้องมีการปรับตัวใช้ชีวิตในเรือนจำช่วงนั้นนะผมว่าน่าจะเป็นช่วงแรกมากที่เขากดดันและเครียดมากๆ
อืม ครับ
แต่กลับใช้ชีวิตปรับตัวมาได้แล้วจนถึงปัจจุบัน
อืม
ฉะนั้นถ้าการยืนยันตรวจทางการชันสูตรหรือตรวจอย่างอื่นยืนยันแล้วว่าเขาเป็นการฆ่าตัวตายจริงอาจจะต้องมามองย้อนกลับมาแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายอะไรเป็นแรงกดดันที่นำไปสู่ให้เขาเนี่ยต้องมาจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย
ครับ
คืออย่าเพิ่งตัดประเด็นว่าเขาฆ่าตัวตายแล้วความตายก็ยุติจบไปแล้วของการที่จะ สืบสวนสอบสวนต่อเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องย้อนกลับไปด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาฆ่าตัวตายนะเขา
อืม
ให้ข้อมูลอะไรบ้างเขาร้องเรียนอะไรไว้บ้างแล้วมีใครกระทำกับเขาบ้างโดยเฉพาะมีการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จริงหรือไม่
ครับ